ไอเด็กนี่มันมีของมองแล้วอนาคตไกล ตอนนี้กลายเป็นไวรัลรามาดานออนดาช MUAYTHAI ECHO โผล่ค่ายไทเกอร์พามาเจอเด็กอายุ 11 เบ็ดเสร็จลงนวมกับนักมวยเด็กไทยที่ตัวใหญ่กว่า แต่ต่อยไปมาต้องบอกว่านี่ความเร็วนักฆ่าชัดๆ เด็กไทยซัดไม่โดน แถมพอรามาดานโยนมาก็เข้าหน้าเกือบทุกที มีการยักคิ้วหลิ่วตาโยกไปมาหวังกวนบาทาคู่ชก ถูกใจแม่ยกไปเต็มๆเล็มมาที่การเคลื่อนไหวเข้าออกก็ว่องไวเคลื่อนไหวก็ได้เนียนตามมีลูกหยอกโยกหลอกให้ชอกช้ำแต่พอโดนทำก็มีลูกกำยำให้เห็น ใช้จิตวิทยาเป็นตั้งแต่เล็กแฟนมวยพากันอยากเช็คว่าปัจจุบันไอเด็กนี่อยู่ที่ไหน ไม่ใกล้ไม่ไกลเพิ่งเปิดตัว1ไฟที่วันลุมพินีมีดีถึงขั้นชนะน็อกตั้งแต่ยก1เพิ่งจะเริ่มเพิ่มเติมคือแบกน้ำหนัก4ปอนด์น้อนบอกต่อให้คู่ชกไม่ใช่ใครนี่ยางดำจิตเมืองนนท์อึดถึกทนเป็นนักมวยสายเดินชนบนความแข็งแรงแต่มาไฟนี้กลับได้นอนตะแคงต้องบอกว่าแรงจริงๆขิงได้เลยลงเอยที่เป้าใหญ่เน้นลำตัวท่าต่อยนี้ติดตัวมาตั้งแต่เล็กสุดท้ายก็ได้เช็คบิลโดยเวลาเพียงนาทีครึ่งขนาดน้องเพิ่งจะอายุ17แถมมีแววจะเป็นซุปตาโดยหน้าตาที่หล่อเหลาอีกต่างหาก